ที่โรงเรียนวัดจักษา เราเชื่อว่า สุขาอาจเป็นเรื่องเล็ก แต่แท้จริงแล้ว คือพื้นฐานสำคัญของสุขภาวะ โรงเรียนวัดจักษาให้ความสำคัญกับสุขาที่สะอาด ปลอดภัย และเพียงพอเพื่อสุขภาพที่ดีของนักเรียน นักเรียนโรงเรียนวัดจักษาเรียนรู้เรื่องเชื้อโรคและการล้างมือผ่านวิชาวิทยาศาสตร์ ในวิชาคณิตศาสตร์ เด็กๆโรงเรียนวัดจักษาได้นำสุขามาเป็นโจทย์จริง ฝึกการวัดและคำนวณหาพื้นที่ทำให้เข้าใจการประยุกต์ใช้คณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวัน
สีแดงข้างล่าง การหาพื้นที่คือใช้อะไรนะ
ฝึกคิดคำขวัญและการเขียนสร้างสรรค์ในวิชาภาษาไทย
นะคะ มายก มะปรางอาศัยอยู่กับยายเพียงสองการเธอใส่ไปเลย
เมื่อเด็กๆโรงเรียนวัดจักษามีสุขภาพแข็งแรง ก็พร้อมเรียนรู้บรรยากาศห้องเรียนเต็มไปด้วยรอยยิ้ม กิจกรรมสร้างสรรค์ เช่น การแต่งคำขวัญและการออกแบบโปสเตอร์คำขวัญ ปลูกฝังนิสัยที่ดีและสร้างความสนุกสนานให้กับนักเรียน สุขาดีมีความสุข ที่โรงเรียนวัดจักษาไม่ได้หมายถึงเพียงห้องน้ำสะอาด แต่คือการสร้างสุขภาวะที่เชื่อมโยงสู่ห้องเรียน